สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายการคนบ้านๆ วิถีเกษตรของยายการคนบ้านๆ เนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาอีกคือเก่าค่ะทุกคน กะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ยายการแหน่เด้อค่ะเด้อ ยายการคนบ้านๆ มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดตัดท่อนมันค่ะทุกคน ตัดท่อนมัน ท่อนมันไปปลูกมันนาเนาะค่ะเนาะ ไปปลูกมันนา มันตัวนี้ก็คือมันระยองเกรด 2 กับ 81 เนาะค่ะ ระยองเกรด 2 กับ 81 ยายการก็จะใช้วิธีสับแบบบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ สับแบบอันคนเก่าดั้งเดิมเฮาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายายการก็บ่ได้มีเครื่องมือหลายแม่ค่ะทุกคน บ่ได้มีเครื่องมือหลายเนาะค่ะเนาะ ยายการก็ตัดเองปลูกเองเนาะค่ะ ตัดเองปลูกเอง คือยายการบ่ได้จ้างคนเนาะค่ะเนาะ บ่ได้จ้างคน ส่วนใหญ่ยายการจะลดต้นทุนโดยที่เฮ็ดเองทั้งเบิดเนาะค่ะ เฮ็ดเองทั้งเบิด ถ้าเว้าง่ายๆ ก็อาจจะบ่มีเงินจ้าง <laughs> บ่แม่นเนาะค่ะเนาะ ก็คือการเฮ็ดเกษตร ถ้าเฮามีแต่จ้างกับจ้าง เฮาก็จะบ่เหลือเนาะค่ะทุกคน เฮาก็จะบ่เหลือ เพราะทุกมื้อนี้ต้นทุนในการจ้างก็หลายเนาะค่ะ ต้นทุนในการจ้างก็หลาย จั่งของยายการเนี่ย ต้องจ้างทุกอย่างเนาะค่ะทุกคน ต้องจ้างทุกอย่าง จ้างตั้งแต่รถไถ ถ้าจ้างเนาะค่ะ ก็จ้างตั้งแต่รถไถ รถไถแล้วก็จ้างรถไถแล้ว เฮาก็ไปอัน <coughs> นั้นแหมค่ะทุกคน ไปจ้างรถยกล่องอีก ไปจ้างรถไถแปรอีก แล้วเฮาก็ไปจ้างรถถอนอีกเนาะค่ะเนาะ ไปจ้างรถมาถอนอีก ซึ่งถ้าเฮาเฮ็ดหรือว่าเฮาจ้างทุกขั้นตอน เฮาก็จะบ่เหลือต้นทุน แล้วเฮาก็จะบ่เหลือเงินเนาะค่ะเนาะ หรือถึงเหลือก็จะเหลือน้อยเนาะค่ะ ฉะนั้นแล้วเฮาเฮ็ด เฮาก็มีแบบลดต้นทุนเฮานำแน่เนาะค่ะ เพื่อว่าการเหลือ อันนี้ยายการก็จะจ้างแต่รถไถแปร ไถแรกเนาะค่ะเนาะ ไถแรก จากนั้นยกล่อง ยายการก็คือเอารถไถน้อยยกเนาะค่ะทุกคน มื้อนี้ก็ นี่พันธุ์มันก็บ่ดีปานใดดอกค่ะ ตามันห่างเนาะค่ะ แต่ว่ายายการก็เอาไว้ก่อน ก็บ่ได้ไปปลูกดอกค่ะ เมื่อถึงเวลาปลูกยายการก็คงสิเลือกอยู่เนาะค่ะเนาะ เลือกอยู่ แดดก็ฮ้อนฮ้อนค่ะทุกคน แดดฮ้อนฮ้อน ยายการก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดกินดอกค่ะ ยายการก็จะเป็นแบบวิถีของคนเกษตรเนาะค่ะเนาะ คนเกษตร เกษตรแบบบ้านๆ เฮาเนาะค่ะ เกษตรเริ่มต้นเนาะค่ะ ยายการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดเกษตรแบบผสมผสาน ส่วนมันหน้าแล้งยายการก็ใช้วิธีหดน้ำเอาเนาะค่ะเนาะ รดน้ำเอา แต่บ่แม่นน้ำหยดเด้อค่ะเด้อ ยายการอาจจะเป็นสูบน้ำเข้าร่องเนาะค่ะ สูบน้ำเข้าร่อง นะคะ ส่วนทางของยายการนี่เป็นมันไฮเนาะค่ะ ตัวนี้นี่ยายการจะไปเฮ็ดเป็นมันนาค่ะ ทุกคน เป็นมันนา เป็นมันนาที่อายุ 3-4 เดือนเนาะค่ะ ก็ลองเบิ่ง ยายการเพิ่งเฮ็ดเป็นเทื่อแรกค่ะ เพิ่งเฮ็ดเป็นเทื่อแรก ยายการก็เลยจะลองเบิ่งก่อน จะลองเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ถ้าประสบผลสำเร็จ ได้ผลผลิตที่ดีคือว่างหั้นก็ดีเนาะค่ะเนาะ ส่วนตัวยายการก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ กับเกษตรเนาะค่ะ ออกจากเกษตรกับเข้าตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ออกจากเกษตร ออกจากมัน ยายการก็จะมาเข้าเป็นแตงกวาเนาะค่ะ ทุกคน เป็นแตงกวา เป็นฝรั่งค่ะ ในสวนยายการเนาะค่ะเนาะ ก็จะเฮ็ดหลากหลายอย่าง อันนี้ทุกอย่างก็อยู่ที่ความมักของแต่ละคนนำเนาะค่ะเนาะ ความมักของแต่ละคน เฮ็ดได้เฮาก็ได้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดบ่ได้ก็ทุกอย่างเกษตรก็คือแล้วแต่ฟ้าฝนล่ะค่ะ ทุกคน แล้วแต่ฟ้าฝนเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ฟ้าฝน ยายการเพิ่งมาเฮ็ดเกษตรเต็มที่น่ะ คือ 4 ปีแล้วค่ะทุกคน 4 ปี 4 ปีที่ยายการเฮ็ด ยายการก็มีทั้งประสบผลสำเร็จ และก็บ่ประสบผลสำเร็จเนาะค่ะ แต่ก็สู้ไปค่ะ สู้ไป เพราะว่าชีวิตคนเฮามันก็ต้องสู้เนาะค่ะเนาะ ถอยบ่ได้ดอกค่ะ ในยุคสมัยนี้ บ่ว่าสิเจอปัญหาอิหยัง เฮาก็ต้องสู้เนาะค่ะเนาะ ขอเป็นกำลังใจ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดให้กำลังใจยายการแหน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย